เดินโจมตีที่นี่เลยครับหมากขาวไม่จำเป็นต้องรับมือเสมอไปบางครั้ง ดูว่าจำเป็นต้องรับไหมเราต้องคิดนิดนึงนะครับ แต่ทีนี้เนี่ยถามว่าเดินที่นี่ผิดไหมก็ไม่ได้ผิดนะครับเขาเลือกที่จะเดินหนีบที่นี่เลยครูจักรเลือกเดินตามโจเซกิ pattern โจเซกินี้ไม่รู้ว่าปุณอยู่หรือเปล่า ปุณไปยังน้องปุณเรา ไปแล้วใช่ไหมน้องปุณ นะครับถ้าไม่เป็นไรนะ เพราะว่ารูปนี้เนี่ยรูปนี้ครูจักรเพิ่งให้เรียงกันมาไม่นานนี้เองนะครับโจเซกินี้เนี่ยนะครับ pattern ที่ง่ายสุดก็คือเดินตัดหมากครับเกือบทุกกรณีนะครับ จะเดินตัดหมากพอปิดปุ๊บ cut อัตลิเดินปักเสือทะแยงกระโดดหนึ่งรูปนี้เป็น pattern อีกรูปหนึ่งต้องจำนะครับอันนี้คุณ capture หน้าจอหรืออะไรไปเลยคือรูปพวกนี้เป็นรูปสมัยนิยมที่คุณต้องรู้เลยอ่ะ เนี่ยต้องรู้ไม่รู้ไม่ได้ ไม่รู้คือไม่รู้นี่คือเชยใช้คำว่าเชยแล้วกันเพราะว่าอะไรเพราะว่าถ้าคุณไม่รู้เนี่ยคุณจะตกยุคแล้วก็คุณจะถูกเอาเปรียบ นะครับถูกเอาเปรียบรูปนี้เล่นบ่อยและเป็นที่นิยมมากนะครับ ก็จะออกมาเป็น pattern นี้นะครับคำถามครับคำถามต่อไปคือหมากขาวอ่ะเดินที่ไหน ดีที่สุดนะครับระหว่าง A นะครับ เดินที่นี่นะครับกระโดดที่นี่ B bird เดินที่นี่ นะครับ C cat เดินที่นี่ นะครับ D dog เดินที่นี่ แล้วก็ E เดินที่นี่ล้อมมุม ใครพร้อมแล้วสามารถพิมพ์ได้เลยนะครับพิมพ์แชทได้เลย ตรงนี้ใครเป็นด้านก็เรียนรู้ไปพร้อมกันได้เลยนะครับ ก็ตอบ C cat ครับผมโอเค next เข้าปั้นตอบ D dog Neo ตอบ A Pepper ตอบ B bird โอเค น้องฟินตอบ E N พุทธตอบ D dog โอเค คนอื่นครับ